เป็น นี้แล้ว ฮัลโหล ว่า โอ้ ปรากฏการณ์ หมอกลงนะครับผม เป็นปรากฏการณ์หมอกลงนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับผม พอดีไปส่ง กลับมานะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ขาวโพลนไปทั่วเลยนะครับผม ทุ่งนานะครับ นี่นะครับผม ช่วงนี้จะจางแล้วนะครับผม ตอนเช้านี่จะหนามากเลยนะครับผม